สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนของสายชั้นอนุบาล อี พี ขอขอบคุณแม่แม่ทุกท่านที่ดูแลหนูมาอย่างดี ขอบคุณค่ะ
อันพระคุณแม่นับคณา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่ อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรีพระคุณแม่ นั้น อนันต์เหลือที่ ผู้ใด จะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมา จนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ก่อนบั้น ปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบแก่ แผ่เนื้อเสียน ไว้ผ่านพ้นสักวัน คงเปลี่ยนเปลี่ยนคอยมันเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชรา แม่คง ชะแง อยากแล เห็น หน้า แม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำหรือดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่ง้อยเหงา มองหาลูกเต่าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวิต เลือดในอกนั้น กลั่นจนล้นปรี น้ำนมแม่นี้ มีค่านับอนันต์ ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว พระคุณแม่นับขนา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา
สวัสดีค่ะ คุณครูมะปางจากห้องอนุบาลสองทับเก้าขออนุญาตเป็นตัวแทน
ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อน
คุณครูสายชั้นอนุบาลโครงการ English Program
ยามร้อนผิวกายแม่ใช้
ในการกล่าวขอบคุณคุณแม่ ที่ให้ความไว้วางใจให้บุตรหลานได้อยู่ในการดูแลของคณะครูค่ะ
ยามหิวกระได
เนื่องในวันแม่ปีนี้ คุณครูมะปางขออวยพรให้คุณแม่ทุกท่าน มีแต่ความสุข
ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรม
สุขภาพแข็งแรง และได้เฝ้าดูเด็กๆ เติบโตอย่างสวยงาม ในรั้วโรงเรียนวัดทองของเราค่ะ
นั้น
Hello, I am Teacher Nadia from K two slash nine English program. Happy Mother's Day to all the wonderful moms. Thank you for your endless love, patience, and care. Your children shine because of your light. Today we celebrate you, your strength, your heart, and everything you do. Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day!
I love my mommy, I love my mommy, I love my mommy, yes I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank you, mommy, for all you do.
Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, I love you. I love my mommy, I love my mommy, I love my mommy, yes I do. Here's a kiss and a hug for you.
Thank you, Mommy, for all you do. Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, Happy Mother's Day. I love you. I love you.